ครับพบกับรายการ Open Card นะ เป็น EP แรกของผมเลยที่นี้มารีวิว สลีป แวนการ์ด ไอ้ สลีป ยูกิครับผม
มันก็เป็นช่วงเวลาที่
โอเคฮะข้างบนนะฮะเขาเขียนว่า
นั่นนะก็คือ6
Duel
ตุลา 19ก็คือ
Card Protector แปลว่า Duel คือการต่อสู้ของการ์ดนะฮะ Protector แปลว่าผู้ควบคุม
ก็เรื่องนี้
ก็ช่างเถอะฮะ อันนี้เขาเขียนว่า 50 ใบใช่ไหมฮะ แต่จะมีให้ 53 ใบครับผม แกะเลยดีกว่าเนาะ แกะแล้วแกะแล้วแหละ
19 ที่เราเป็นลูกตกเนี่ย
ซองดีนะฮะ
แต่สุดท้าย
ถือว่าทำมาได้คุ้มมาก
ครับ
แต่เขาจะมีอยู่ไม่กี่ใบแล้วนะฮะ ที่
19เกิดรัฐประหาร 20ก็รัฐประหารซ้ำอีกที
แย่ 53 ใบ
ใช่ไหม
นะฮะ
22ก็มีการเลือกตั้ง
มีแย่ 3 ใบ
อยู่กันมาแล้วขึ้นไปนะครับ
ซึ่งผมผิดหวังมาก ให้ดูใบแย่ๆฮะ
พลเอกเปรมเป็นนายกปี 2525
เนี่ยฮะ มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณถามว่ามันแย่ตรงไหนใช่ไหมฮะ
นานปี24
คุณลองเปรียบเทียบนะว่ามันมีส่วนเกินนะ คือไอ้ส่วนตรงเนี้ย
แต่ว่า
เนี่ยเป็นขอบ
รัฐบาลเองก็ต้องยอมรับว่าสมัยนั้นเนี่ยนะ
แล้วคุณดูส่วนตรงนี้สิครับ มันไม่เป็นขอบฮะ
เริ่มที่สำคัญ
มันยังมีส่วนเกินไหมครับ
พรรคคอมมิวนิสต์ไทย
ผิดหวังมากฮะแต่ว่า
ปตทที่
ผมชอบไอ้ตรงนี้ฮะ
ก็ได้รับภาคอนุรักษ์นิยมที่หรือจากมหาลัย
เนี่ยดูครับมันพอดีนะฮะพอดีการ์ดเป๊ะเลย
หรือจากข้างล่างไปอยู่
นะครับ พอดีการ์ดเป๊ะเลย
เป็นสองสามพันคน
นี่เป็น
ทั้งที่
ดำนะ สีดำ
ในเชิงการติดตามข่าวคน ผมก็ถามว่ามันจะเป็น
ก็ถือว่าดีอยู่
ในช่วงนั้นนะครับในช่วงนั้นเนี่ย
นะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจซื้อได้
การลุก
ไม่ได้จากผมนะ หาซื้อเอา
เวียดนาม
บางที่ 120 นะ
นะครับ ลาวและ
บางที่ 99 ครับ
ทำให้ ทำให้
บางที่ 60 ผมซื้อเขาที่ 60 มาถูกสุดละ
ความจะผม
คืออย่างบางที่เนี่ยเขารับของมาถูกนะ เขาก็จะได้
สูง
เขาคุณก็จะ
เราต้อง
เขาเวลาเขาขายก็จะขายถูกฮะ ทางที่เขารับของมาแพงคุณก็
รัฐบาล
ต้องซื้อของแพงนะฮะ แต่ก็
ไป
ผมซื้อของถูกมานะฮะ เพราะว่าเขารับมาถูกเขาบอก
กังวลแต่ผมไม่มีตังค์ที่เปลี่ยนที่
นะถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์แล้วฝากติดตามด้วยนะ
มีก็เลย
เป็นกำลังใจให้ผม EP แรกนะฮะ
ไปซื้อ ซื้ออะไรไว้ที่
เดี๋ยว EP หน้าผมจะมารีวิว
ที่
การ์ดเด็กเกียร์โคลานิเคอร์นะครับ
ไปที่เหมือนกันเรื่องเดียว
ก็ วันนี้สวัสดีครับผม